ครับผม
เอ่ออยู่บ้านไหมคะ
ได้ยินแล้วฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
อยู่อยู่บ้านหรือเปล่าคะ
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านครับมาจากแห่
อ๋ออีกอีกนานไหมคะ
ก็กำกำเข้าหมู่บ้านแล้วครับ
อ๋อเข้าหมู่บ้านแล้วเหรอคะ
ครับผม
อ๋อพอดีพอดีมีธุระอะค่ะมีธุระจะคุยด้วยอะจ้ะจะมาคุยเรื่องงานอะจ้ะ
อ๋อ
อืมทางเข้า บ้านเข้าไปทางไหนไกลมั้ง บ้านหลังนี้หรือเปล่า สวยๆ บอกว่าสวยๆหลังสวยๆ ไปตรงเลี้ยวซ้ายเจอสามแยกเลี้ยวซ้าย เจออย่างเมื่อกี้สามแยกเลี้ยวซ้าย
นี่ไงสามแยก
ไม่ใช่มันบอกว่าสามแยกตัวที
อันนี้เลยอันนี้สามแยกตัววาย
ไม่ใช่ถ้าตัววายไม่ใช่
ขับ ไปนั่งบนไป
มันบอกว่าสามแยกตัวที
จะพาไปไหนก็ไม่รู้
ฮะ
ช่วยเขาไล่วัวหน่อยไป ปวดหัว
สามแยกตัวทีแล้วเลี้ยวซ้าย
ขับรถวนไปวนมาวนไปวนมาเนี่ยจะอ้วกปวดหัว
หาบ้านไม่เจอเนาะ
เวียนหัวดิขับรถน่ะ
อันนี้ตัวทีไหมนี่
ดูว่า เมื่อย
ที่
ไปไหนจะไปไหนนี่จะไปไหน
ทำการผู้ใหญ่บ้าน ฮะ
จะไปไหน
ที่บ้านนี่ไง
อืมนู่นนู่น
บ้านอยู่ตรงนี้แหละ
เด็กน้อยยืนมองอยู่นั่น
ต้องกลับรถก่อน
โอ้โอ้โอ้
ให้เข้าบ้านนี้ไหมอู้บ้านนี้ใช้หม้ออะไรตั้งสี่อัน หนึ่งสองสามสี่เรียงกันเลย
อืมรถมอไซค์ ขับรถนี่แม่ อืม
ใครขับรถนี่ไหม
อันนี้ไม่ได้เอารถไปใช้บ่หรืออะไร โอ้ตุ๊ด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 
ใช่ไหม
เด็กน้อยงง พากันงง
ใครวะ ถามไหมถามถามสาวไหม อันนี้ใช่บ้านมงคลซาวไหมครับ
ใช่ค่ะ ติดต่องานเหรอคะ
อะไรนะครับ
ติดต่องานเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวสักครู่
รอไอ้เจ้าของเขามาตอนไหนอ่ะ ค่อยรอก่อน รอรอก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวนั่งรอในบ้าน
ครับครับครับ เขาบอกให้นั่งรอ แล้วก็ลงรถไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานี่บอกที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ โอ้ไปไหนล่ะผู้สาวเนาะ ฮะ โอ้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันเจ็บไปแพ้ เราจะติดต่อรถแห่ไหม คนดินของเรา
ดู
สัญสัญญาเลยไหมวันนี้
มานั่งรอ มันนั่งนั่งดูรถขนดินแล้วจะมาติดต่อไปทำอะไรเนี่ย ฮะ
รถแห่ก็บอกว่าจะเอารถแห่นะไปช่วยงานขึ้นบ้านใหม่
โอ้ยังไม่เสร็จเลยบ้านน่ะ
บ้านใคร
เอา ก็จะเอาไปขึ้นบ้านใหม่น่ะ
เออ
ก็บ้านยังไม่เสร็จเลยจะเอาไปขึ้น
หนูก็จองก่อนไง
โอ้ จองทำไม
ไม่จองเคยได้บ่
จอง
มีเห็นไอ้สาวน้อยเพชรรังเพงเขาจองข้ามปีมีเห็นบ่นี่แค่ไม่กี่เดือนเอง ช้าเถอะปะ
โทรมาจองก็ได้ตัว
ก็ผ่านมาทางนี้พอดีเนาะ
จะไปยากอะไร ฮะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม
เอ่ออยู่บ้านไหมคะ
ได้ยินไหมฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
อยู่อยู่บ้านหรือเปล่าคะ
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านครับมาจากแห่
อ๋ออีกอีกนานไหมคะ
ก็กำกำเข้าหมู่บ้านแล้วครับ
อ๋อเข้าหมู่บ้านแล้วเหรอคะ
ครับผม
อ๋อพอดีพอดีมีธุระอะค่ะมีธุระจะคุยด้วยอะจ้ะจะมาคุยเรื่องงานอะจ้ะ
อ๋อคุยผ่านโทรศัพท์ครับไม่ค่อย
ไม่ค่ะเดี๋ยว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 รอคุยที่บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋ออ๋อนี่บ้านที่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมารอเซ็นสัญญาที่บ้านนะจ้ะ
ครับผมกำลังจะถึงบ้านพอดีเลย
อ๋อโอเคโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวรอรอรอที่บ้านแล้วกันนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หืม อือ นี่ไงมาแล้วนี่ มงคลซาวเมเจอร์
เขามาจนจะถึงแล้วชอบกวนคนนั้นคนนี้นิสัยน่ะ กวนนะ
อือ
กวนชาวบ้านชาวเมือง ช่างเอียว
อือ
ดูเขาห้อยน้ำ
ยิ่งใหญ่อลังการ เออเขาจะออกไงเนาะ ให้รถจอดก่อน
แล้วเขาออกยังไงอ่ะ
โอ้ประตูสองล็อก
เขาไปแห่มา โอ้
ถึงบ้าน
รถยังสวย
ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ผาด เออเบาได้เบา นี่ มงคลซาว
มงคลซาวไม่สู้
อืม
จะเอี่ยวกวนหรอก
อ๋อ no
ทำไม
เอาใครโทรมาโอเค
ฮะ
ใครโทรหาผมเมื่อกี้
เอาทำไม
no อย่าบอกนะ
ก็เจ๊โทร
พี่ทา
จะเอี่ยว
มีธุระจะคุยด้วยทา
จะเอี่ยวกวน
ไอเรา ผมก็คิดว่าเจ้าภาพมาทำสัญญาต้นเมฆ
ก็มาทำสัญญาไง
ใช่เหรอ
เออ จะขึ้นบ้านใหม่เสียตีไง
โอ
เออ้ นี่มาจองไว้เลยนะนี่
ธรรมดาที่ไหนนี่
ใช่
อ่าเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนนะ
จะเอาคันนี้ไปช่วยไง
อ๋อ ว้า ถ้า
เออ
มีธุระด่วนถาอู้
เซ็นสัญญานี่ แม่สวัสดีครับ
ไอเราคิดว่าเจ้าภาพจากไหนมาทำสัญญาผมก็คิดว่า ใครโทรนัดนัดผมนัดใครไว้หรือเปล่าเนี่ย
ขนาดคนนั้นยังงงเลยคนเมื่อกี้หนูถามแม่ด้วย โดนไปหนึ่งคนแล้วเอออ๋อรอแป๊บหนึ่งค่ะ รถกลับกันแล้ว
โอ้ยหยับจะดับเลย
ไม่นี่มาเซ็นสัญญาจริงใช่
เหรอ อ๋อเชิญเชิญเข้าบ้านก่อนครับเชิญเข้าบ้านได้ครับ
เอออ๋อเชิญเข้าบ้านใช่ไหม จอดตรงนี้ได้ไหม
เจ๊เจ๊ได้ได้ครับ
อ๋อได้ใช่ไหมนี่มาที่สำนักงานเลยครับนี่
มามาพอดีเลย ผมจับโทรศัพท์ถ่ายคลิปพอดีเลยนะเมื่อกี้
สำนักงาน โอ
จับปั๊บโทรศัพท์เข้าพอดีเลย
้ นี่ครับบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เอ่อเนี่ย
เชิญนั่งก่อน
ชื่อบ้านตาเด้า ตาเด้าบ่ ตาเด้าดำน้อย
เดี๋ยวหาเรื่องอะไรค่ะ
สวัสดีจ้า เฮ้ยทำไมวันนี้สวยกว่าเดิมวะเฮ้ยวันนั้นทำไมเห็นผมสั้นเลย
นี่ต่อผมเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนตอบผมจริงเปล่าไหน ไม่ได้โตอันนี้ผมแท้ คนละคนเองไม่ต้องเลย
สาว
ว่าเห็นคนนี้เหมือน
คุยคุย
คนนั้นวันนั้นพี่พาใครมาอีกแล้ว
เออวันนั้นอะเดี๋ยวค่อยๆพูดค่อยพูดกัน
บอกจีได้ไหม
ครับผมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวถามไปเซฟนู่นวันนั้น
แซมใช่ไหม
คนนั้นอะ
วันนั้นอะ
ที่ผมสั้นเอ้ยอย่าพูดเสียงดัง
ไม่ เนี่ยพี่เอี่ยววันนั้นมาลิเกอ่ะ
ที่เราไปดูลิเกมันน่ะ เฮ้ย
เจะพา ผมมีผมมีนะผมมีรูปอยู่นะ
อ๋อมีใช่ไหม
มีรูปอยู่ <laughs> เออ
ไปเดี๋ยวเรารอติดตามชมตอนต่อไปนะครับจะเอารถแห่มงคลซาว
จนทีนี้
ไป
เวียนหัวหน้ามืดไม่
บ้านเสียตี
อืม
ได้ไม่ไหว
กระเตื้องเฮฟแน่นอนครับ
ยินดีเลย
เปิดรถนอน
นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปตอนตอนบ้านเสร็จนะ
อืมตอนนี้กำลังสร้าง
ใช่ไหม ตอนนี้กำลังสร้างแต่
ยกเสา
ไม่เราจองไว้ก่อนไง
อ๋อ
เหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นบอกว่าสองสามปีเขาจองไว้ เราจองแค่เดือนสองเดือนเอง
จองจองล่วงหน้าสามปีถึงวันงานได้รถสิบล้อไปเลย
ใช่ไหม
ใช่
ทีมงานรถสิบล้อเลย
ได้ได้สิบล้อไปเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อู้
จองจองปีนี้
ปีหน้ารถสิบล้อ
อีกสามอีกสามปีก็ได้รถสิบล้อไปเลย
พอเปลี่ยนคันใหม่แล้ว
<laughs> อุ้ยหลุดหลุด
อู้
หลุด
เฮ้อ
หลุด
อีกเยอะ
จุดเด็ก
มงคลซาวเนี่ยอีกเยอะมากเลยเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปเดี๋ยวกัน
อีกเยอะ อะไรอีกเยอะครับ
ว่าจะเป็นยังไง จุงกะสวัสดี
ด้วยพี่โทรไปอยาก